แม่ฮายอาภาพรเขาใส่ชุดแต่งงาน
อุ๊ยแม่แต่งงานเหรอ
เฮ้ย
ก็นั่นน่ะดีหลายคน
คุณแม่ไม่บอกเราเลย
แม่ไปมีแฟนตอน
สงสัย
อ่ะ
ไหนอ่ะ
แม่แม่จะแต่งเอาเนี่ยดูดิ
ว้า
อุ๊
เอาดู
ว
ย
โอ้ยสวยโอ้ยคุณผู้ชม
สวย
สุดยอดไปเลยค่ะ จัดเต็มมากมาในลุคเจ้าสาวแบบนี้ แม่แม่เป็นไงอะแต่งงานกับใครพอบอกหน่อย พร้อมแคปชั่นบอกว่าอยากเป็นเจ้าสาวแม่นะ โดยหญิงอ้อมบันเทิงไทยรัฐค่ะ เจอคุณแม่ฮายเลยถามเข้าเรื่องทันทีว่ายังไงกันแม่ใส่ชุดเจ้าสาวมาขนาดนี้จะสละโสดในวัย
อ๋อ
ห้าสิบสาม ปีแล้วใช่เปล่า
อันแน่
แม่ฮายค่ะถึงกับขำแล้วบอกว่ามันเป็น เอ็ม วี เพลงใหม่ของแม่เอง
อื
ที่มันเกิดจากความอยากแต่งงานนี่แหละจ้าก็มีพี่เสนาลิงแกก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาให้ไม่ได้จะแต่งในชีวิตจริงนะจ๊ะอันนี้แค่การละครการบันเทิง
ม อืม ค่ะ
อ๋อ
เออพร้อมกับบอกว่าเนี่ยแม่บอกกับหญิงอ้อมเป็นที่แรกเลยนะคะว่าการทำเพลงใหม่ครั้งนี้ของแม่เนี่ยเป็นการกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งในรอบกว่าห้าปีเลยนะ
ว้าว
แม่ก็จัดเต็มเลยทำทีเดียวไปเลยจวดๆสิบสองเพลง
อือหือ
เออ
ฮะ
จุกๆไปเลยปล่อยมาทีเดียวสิบสองเพลงคุณผู้ชมเดี๋ยวรอฟังกันเลย
โห ให้มันหายคิดถึงเออ
ส่วนงบประมาณในการทำเพลงโอ้ไม่ต้องพูดถึงทุ่มไปเลยหนึ่งล้านบาท
ว้าว
อืม
แม่ยอมก็นี่แหละเห็นเล่นลอตเตอรี่บ่อยๆทีๆเนี่ยก็เพื่อเอามาลงทุนนี่แหละ
อ๋อเขาก็มีประโยชน์เอามาทำตรงนี้แหละ
เอ
เออ
อคุณผู้ชมที่ทำทั้งหมดทั้งมวลเพราะอะไรอยากจะตอบแทนแฟนๆจริงๆอืมที่สำคัญนะคะนักแสดงในเพลงเนี่ยก็ที่แม่กำลังทำนะยังได้รับเกียรติจากคุณยายเล้งคุณยายเล้งคือใคร
อืม
เฮ้ย คุณแม่ของพี่ฮายนี่
ถูกต้อง
อุ้ยเอ็นดูยายเล้ง
คุณพลอยเนี่ยแฟนคลับคุณฮายตัวจริงนะ
ค่ะ
โอ
เอ้ อนะคะเนี่ยแหละคุณยายเล้งเนี่ยแหละคุณแม่ของเจ้าตัวเนี่ยแหละมาร่วมแสดงใน เอ็ม วีด้วยเพราะอะไรคุณยายเล้งถึงใจอ่อนมีค่าตัวให้หรือเปล่าค่าตัวได้เท่าไหร่อะยายคุ้มเปล่าอ่ะไปฟังค่ะ
ไอ้ยา อ่า
ตอนแรกไม่ยอมบอกแม่ช่วยทำมาหากินหน่อยสิแม่รู้ไหมว่า เอฟ ซี แม่เยอะมากเลยไม่เอาไม่เอาเอามาเดือดร้อนชาวบ้านเขาอย่าเอากูไปลำบากเลยอะไรเงี้ยเพลงเนี้ยแม่จะต้องเป็นตัวแทนของลูกนะเพราะว่ามันเป็นเพลงแบบว่าเชิญแขกมากินข้าวเนี่ยให้แม่ใส่ชุดไทยนะใส่จงกระเบนนะแม่นะแล้วก็ใส่แบบว่ามีสบายเฉียงมึงจะเอางั้นเลยไงอาน่าช่วยกันหน่อย เอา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 ก็เอาให้ค่าตัวไปหมื่นนึงให้ค่าตัวไปหมื่นนึง <laughs> ก็เลยแบบว่าได้เงินทำบุญแล้วก็เลยไปด้วยเออ
ได้ค่าตัวเป็นหมากเป็นอะไรด้วย
ด้วยค่ะด้วยค่ะทวงหมากทุกวันทวงหมากทุกวันคือเงินเนี่ยไม่เท่าไหร่ถ้าหมากเนี่ยสำคัญกว่า
เดี๋ยวนะ
เออ
สรุปว่าค่าตัวเป็นหมากหรือค่าตัวเป็นหมื่นนะ
เออทั้งสองกัน
ค่าตัวเป็นหมื่นแบ่งไปซื้อหมากแล้วเราแบ่งไปทำบุญแน
อ๋อนะคะแหมได้ตังมาทำบุญ
่
ค่ะ
ยายเล้งแกเริ่มใจเลยใจอ่อนเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
อ่า
ธุรกิจครอบครัวถึงว่ายายเล้งเคี้ยวตลอด
แหม
เอ็ม วี เลย
เออเคี้ยวหมากเคี้ยวหมากเออปาก
เคี้ยวหมาก
เออ
แดงใช่ไหมแม่ยายนะคะ
ค่ะ
น่ารักดีนะคะเดี๋ยวรอติดตาม เอ็ม วี แล้วกันนะคุณผู้ชม